ไม่เคยเห็น ทุเรียนถือเป็นราชาแห่งผลไม้ และกลายเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สร้างรายได้มหาศาลทั้งในประเทศและการส่งออก ดูอย่างการขายทุเรียน 80,000 ลูกให้กับจีนเป็นเครื่องยืนยัน อีกทั้งทุเรียนเป็นพืชที่พบได้แต่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นส่วนใหญ่ โดยมีพันธุ์ที่นิยมกันคือก้านยาวหมอนทองเป็นต้น
คงเป็นที่ฟ้าเบื้องบน
แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทุเรียนยังมีพันธุ์แปลกๆที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นด้วยนะครับ ลองไปติดตามชมดูครับ
เป็นคนขีดโชคชะตา
อันดับที่ 10 ทุเรียนเมืองนนท์ราคาหลักแสน
สั่งฉัน และเธอให้มา
ทุเรียนเมืองนนท์เป็นทุเรียนสายพันธุ์โบราณ ปลูกได้เฉพาะในพื้นที่ท้องถิ่นแห่งนี้เท่านั้น
ให้ ได้พบเจอกัน
พบมากที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ปกติราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท
ให้ฉันได้มี
และไต่ขึ้นไปสูงถึง 25,000 บาท
โอกาส
และ 50,000บาท
ลิ้มรสในความชื่นบาน
นอกจากนั้นยังมีการประมูลโดยราคาขึ้นไปถึงลูกละ 300,000 บาทเลยทีเดียว
ให้เรามีกัน
ตอนนี้ชาวสวนอนุรักษ์ทุเรียนเมืองนนท์ไว้
มีวันเวลาที่ด
รวมกันแล้วราวๆ 2,000 ไร่ จากเดิมเคยมีมากถึง 6,000 ไร่ คนที่เคยได้ชิมต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าหวานมันอร่อย
และเป็น
โอ้
เวอร์
ที่ฟ้าเบื้องบน
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อันดับที่ 9 ทุเรียนจิ๋วเมืองระยองทุเรียนจิ๋วนี้เป็นพันธุ์พวงมณี
เป็นคน พรากเราเช่นกัน
โดยมีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ เป็นที่ฮือฮากันในโลกออนไลน์หลายคนคิดว่าเป็นทุเรียนพันธุ์ใหม่
ให้เวลาเพียงแค่นั้น
แต่แท้จริงแล้วทุเรียนจิ๋วดังกล่าวนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์พวงมณีที่ออกมาปลายกิ่ง
กลับต้องเสียเธอไป
ไม่ใช่พันธุ์ใหม่หรือการตกแต่งพันธุกรรมแต่อย่างใด
ฉันรู้ว่าไม่ ม
รสหวานมันมีผู้ให้ความสนใจติดต่อมาสั่งซื้อเป็นจำนวนมาก
ีหวังฉันเหนี่ยวและรั้งเธอไว้
1 กิโลกรัมมี 3-4 ลูกราคาขายกิโลกรัมละ
ข้างกา ย
100 บาท
จะทำยังไง
อันดับที่ 8 ทุเรียนไร้หนาม
ก็คงไม่ม
ปอป่าละอู
ีหนทาง
สร้างความฮือฮาในโลกโซเชียลอีกเหมือนกันกับทุเรียนไร้หนามแห่งสวนปอป่าละอูที่หัวหิน
หากชีวิตฉันต้องขาดเธอไป
แต่แท้จริงแล้วเกิดจากไอเดียบรรเจิดของพ่อค้าที่ได้ตัดหนามทุเรียนทิ้งไปเพื่อให้ลูกค้าสามารถซื้อหาทุเรียนกลับบ้านได้อย่างสะดวก
จะเป็น ยังไง
หรือบางคนอาจนำไปขึ้นเครื่องไปต่างประเทศจะได้ขึ้นเครื่องได้ง่ายๆอันดับที่
ชีวิตคงไร้ ความหมายและเหมือนไร้พลัง
7 ทุเรียนพันธุ์นกกระจิบ ทุเรียนพันธุ์นี้ลุงสุนทรราชวัฒน์ได้ทดลองนำกิ่งพันธุ์จากจังหวัดนนทบุรีมาปลูกที่สวนเมื่อกว่า
ร่างกายที่เคยอดทน
20 ปีที่แล้ว
ก็คงไม่มี
โดยไม่รู้มาก่อนว่าเป็นพันธุ์อะไร
กำลัง
แต่เมื่อดูรูปลักษณ์ของผลทุเรียนที่มีขนาดเล็ก
ไม่มีความหวัง
รูปทรงคล้ายนกกระจิบ
ให้ฉันได้ชื่นหัวใจ
นกกระจิบจริงๆแล้วคือพันธุ์พานพระศรี ทุเรียนพันธุ์ดีสมัยรัชกาลที่ 5 เหตุที่ชื่อว่าพานพระศรีเพราะว่า
แค่เพียงพรุ่งนี้เธอตื่นมามองไป
ลูกเล็กสามารถตั้งบนพานได้ ความที่เป็นลูกเล็กน้ำหนักเบา จึงไม่เป็นที่นิยมของเกษตรกรชาวสวนที่ปลูกเพื่อการค้า
ไม่ เจอเธอ
เพราะเกรงว่าปลูกแล้วไม่คุ้มทุน
แค่นึกก็ทำให้เพลอ
ต่อมามีการขยายพันธุ์ปลูกกันอย่างแพร่หลาย พร้อมกับตั้งชื่อใหม่ว่าเม็ดในยายปราง
หวั่นและภายในใจ
จุดเด่นคือเนื้อสีทอง รสชาติหอมหวานให้ผลผลิตเร็วกว่าทุเรียนพันธุ์อื่นๆ
ถ้าเราจะต้องจากกัน
จึงได้เปรียบในเรื่องการตลาด ทำให้ขายได้ราคาปัจจุบันทุเรียนพันธุ์นี้เฉลี่ยอยู่ที่
ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด
150-180 บาทต่อกิโลกรัม
คงรู้ใช่ไหม
อันดับที่ 6 ทุเรียนด่านซ้าย
ว่าฉันจะต้องเสี
ทุเรียนแดนอีสานปกติแล้วทุเรียนจะปลูกได้ดีทางภาคตะวันออกเช่นจังหวัดระยอง
ยใจ เสียใจ
ส่วนภาคอีสานนั้นมักจะปลูกทุเรียนไม่ได้ผลแต่ปีนี้มีการค้นพบสวนทุเรียนที่ตำบลนาดีอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
จนตา ย
ทุเรียนที่สามารถออกผลผลิตได้ในพื้นที่ภาคอีสาน พบว่าเป็นพันธุ์หมอนทอง มีลูกโตภูใหญ่ สมบูรณ์น้ำหนัก 3-4 กิโลกรัม ชาวบ้านที่ทราบข่าวได้มาจองทุเรียนไว้หมดแล้ว ขนาดว่าเจ้าของสวนยังไม่เคยได้ชิมเลย อันดับที่ 5 ลิ้นลับแล ทุเรียนเงินล้าน ลิ้นลับแลนั้นจะแตกต่างจากพันธุ์หลงลับแล หลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นพันธุ์เดียวกัน ลิ้นลับแลนั้นแทบจะไม่มีกลิ่น แถมเม็ดยังเล็กรีดเนื้อเยอะสุดๆ ทุเรียนหลงและลิ้นลับแลนั้นราคาแพงลิบลิ่วเลยนะครับ กิโลกรัมละ 350-500 บาท เนื่องจากทุเรียนทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นทุเรียนโบราณพื้นเมือง
หากชีวิตฉันต้องขาดเธอไป
สามารถปลูกได้เฉพาะในภูมิประเทศหุบเขาที่นี่เท่านั้น อันดับที่
จะเป็น
4 ทุเรียนสีแดง
ยังไง
ทุเรียนจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ โดยทุเรียนสีแดงนี้พบได้ในประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย
ชีวิตคงไร้ ความหมาย
ในมาเลเซียพบมากในรัฐซาบา
และเหมือนไร้พลัง
เนื้อของทุเรียนจะมีสีแดงมรกต สีเข้ม ต้นของมันจะสูงหลายสิบเมตร มีหนามที่ยาว
ร่างกายที่เค
ผลสุกจะแดงแตกคาต้นเลยกลิ่นของเนื้อทุเรียนสีแดงจะไม่รุนแรงเหมือนทุเรียนทั่วไปนะครับ
ยอดทน ก็คงไม่มี
กลิ่นคล้ายอัลมอนด์คั่วหรือกลิ่นคาราเมล
กำลัง
จึงเรียกว่าทุเรียนคาราเมล
ไม่มีความหวัง
แต่คนที่เคยกินเขาบอกว่ารสชาติสู้ทุเรียนไทยไม่ได้เลย
ให้ฉันได้ชื่นหัวใจ
อันดับที่ 3 ทุเรียนแปลกทรงกระบอกทุเรียนรูปร่างยาวๆทรงกระบอกนี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองของลับแล
แค่เพียงพรุ่งนี้เธอตื่นมา
ให้ผลที่สวนกลางหุบเขาของนายอัมพลปกกอย
มองไป ไม่
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
เจอเธอ
4 เป็นทรงกระบอกเรียวยาวสวยงาม
แค่นึกก็ทำให้เพลอ
ยาวประมาณ 20 เซนติเมตร น้ำหนักครึ่งกิโลกรัม มีเนื้อในสามารถรับประทานได้
หวั่นและไหว
เหมือนทุเรียนทั่วๆไป
ในใจ
แต่เจ้าของเขาไม่ทานนะครับ ไม่ขายด้วยเก็บไว้ เนื่องจากทุเรียนจะติดผลเป็นทรงกระบอกเฉพาะปีที่มีน้ำฝนอุดมสมบูรณ์
ถ้าเราจะต้องจากกัน
ที่สำคัญจะมีเพียง 1-2 ลูกเท่านั้น
ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด
อันดับที่ 9 ทุเรียนนวลทองจันทร์ ทุเรียนไร้กลิ่น รสชาติหอมหวานมิติใหม่แห่งพันธุ์ทุเรียนของจันทบุรี
คงรู้ใช่ไหม ว่าฉันจะต้องเสี
เพราะการที่มันไม่ค่อยมีกลิ่น เนื้อสีทองเม็ดเล็ก
ยใจ
เนื้อเยอะ คือจุดเด่นของทุเรียนนวลทองจันทร์
เสียใจ
ซึ่งทำให้ทุเรียนพันธุ์นี้เป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่คนรักทุเรียนและชาวต่างชาติ
จนตาย
อันดับที่ 10 มูซังคิง เป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองของประเทศมาเลเซียนะครับ ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งทุเรียนของมาเลเซีย และเป็นที่ชื่นชอบของชาวจีนและฮ่องกงเป็นอย่างมาก มีผลไม่ใหญ่มากราวๆ 1.5-2 กิโลกรัม เปลือกสีน้ำตาลเทา หนามไม่แหลม เนื้อสีเหลืองเข้มเหนียวละเอียด
หากชีวิตฉันต้องขาดเธอไป
รสชาติหวานมันมีกลิ่นเฉพาะของมัน เม็ดเล็กลีบ เมื่อแก่จัดเนื้อจะคงรูปได้ดี
จะเป็น
ผิดกับทุเรียนไทยที่ถ้าแก่จัดเนื้อจะเหลวเละ
ยังไง
แต่เรื่องรสชาตินั้นชาวไทยหลายคนที่ได้ชิมแล้วต่างก็บอกว่าทุเรียนไทยอร่อยกว่าเยอะ
ชีวิตคงไร้ความหมายและเหมือนไร้